สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนเนาะ มื้อนี้เป็นบรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศลมพร้อม เลี้ยงงัวพี่น้อง เลี้ยงงัวอยู่ทุ่ง งัวกินตอเฟียงเนาะ ตอเฟียงข้าว เฟียงก็บ่อึด เฟียงหลายคัก หน้านี้เป็นหน้ากินลูก งัวกินลูกข้าว กินตอเฟียง เบิ่งพี่น้อง <coughs> อาชีพคือบ่มีจนเนาะพี่น้อง อาชีพนี้บ่มีจน พออยู่พอกิน เฟียงก็หลายคัก บ่กินดอกเฟียง ยามกลางวันบ่กินเฟียง กินแต่ตอเฟียง หญ้าก็มีอยู่ หญ้านำกันแท้ จนเกี่ยวข้าวออกแล้ว เกี่ยวข้าวออกได้ประมาณสี่มื้อแล้ว ก็เลยมาเลี้ยง พี่นะมีแต่เฟียงพี่น้อง เฟียงหลายหลาย พี่น้อง เฟียงล้วนๆนี่พี่น้อง นี่ เฟียงงามงาม บ่กินงัวบ่กิน แต่ว่าคันงัวฟาร์มนี่บ่เหลือแล้ว กินอยู่นั่นล่ะ ว่าคันงัวปล่อยนี่มันสิบ่กินเด้พี่น้อง เฟียง ว่ามันบ่อึด มันบ่อึดหญ้า มันก็กินตอเฟียง ตัวนี้ก็กินอยู่ แต่ว่ากินบ่หลาย กินอยู่กินบ่คัก งามงามพี่น้อง งัวตัวนี้งาม ลูกอีเอ็น ลูกอีสีนวลตัวนี้ อีเอ็น อีมุม ชื่อมันชื่ออีมุมพี่น้อง งามคักงามแน่ บ่แคะเดะนี่ หูอยู่บ่แคะ งัวพันธุ์ งัวงามคัก เบิ่งพี่น้อง ลูบหัวมัน พุ่นน่ะพี่น้อง บ่แคะเลยพี่น้อง กินเฟียง ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ งามคักตัวนี้ งัวซุมเก่าล่ะเคยได้ถ่ายเบิ่งหว่างแต่กี้ล่ะพี่น้อง ก็เลย มาถ่ายอีก ถ่ายช่วงหน้ากินตอเฟียงเนาะ หน้านี้ก็คนก็เริ่มเกี่ยวข้าวแล้ว ฤดูข้าวฤดูฤดูหนาวแล้ว ดูแลสุขภาพให้ดีเด้อพี่น้องเอ้ย ดูแลสุขภาพได้ดี อย่าเฮ็ดแต่คลิป YouTube อย่างเดียว ดูแลสุขภาพออกกำลังกายให้เพียงพอ พัก พักผ่อนไปนำพร้อม ใกล้สิออกมีแม่นี่ออกปีหน้าประมาณช่วงแล้งแล้งพู้นล่ะพี่น้องแม่นี่สิออก เสื่องแต่โดนละ งัวพันธุ์ดี พู้นแม่หนึ่งแม่นั่นก็สิออกปีหน้าคือกัน พู้นพู้นเดี๋ยวเบิ่ง แม่นั่นเฒ่ากว่าหมู่อายุหลายแล้ว ลูกดก แม่น่ะลูกดก นี่ลูกมัน ลูกมันงามงาม งัวแม่ ตัวนี้หูคือกันนี่พันธุ์แดง แดงจึ่งครึ่ง นั่นอีเอ็นสีนวล สีหน้านวลพี่น้อง ลูกมันก็ชื่ออีมุมมันละ อีมุมมันทายบ่หันละ นี่แม่มัน ออกปีหน้าคือกัน ลูกคาท้องละ กินตอเฟียงดีคัก <coughs> หญ้าก็เป็นหญ้า บกโนแหน่พี่น้อง นำกันแท้ หญ้าก็หญ้าแก่ดอก หญ้าเคียหญ้าหยังไป อ่านี่ก็กินดีนี่พี่น้องต้น นี่ต้นใบอั่นคือจั่งใบอั่น มัก ต้นบักถั่วดินนี่พี่น้องคล้ายคล้ายคล้ายต้นบักถั่วดิน นี่ กินดีคักนี่ อ่อนคันมันอ่อนนั่นกินดีคัก อันนี้มันแก่ซื่อซื่อ มีแต่หญ้า เลี้ยงหลายคัก <coughs> พู้นงัวผู้ งัวผู้ก็อายุมันก็ประมาณสามปี ตัวใหญ่ใหญ่แต่ว่ามันสิใหญ่อีกอยู่ เบิ่งรูปร่างนำกันพี่น้องรูปร่าง บ่แคะเดะพี่น้อง ลูบได้ ลูบได้บ่แคะ บ่แคะลูบได้รู้อยู่ หนอกใหญ่ใหญ่ เซิงเป็นแล้ว <coughs> ชื่อมันชื่อ อั่น ชื่ออีบักเอ็นเอ็น บักเอ็นเอ็นชื่อมันพี่น้อง งัวพันธุ์ดำ นี่ตัวลูกดกพี่น้อง กินตอเฟียงดี ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้เด้อพี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ให้หนุ่มตั้มแหน่ เกษตรบ้านนาแหน่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ไปแล้ว สวัสดีครับ